สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเนื้อหาคณิตศาสตร์ม หนึ่ง บทที่ หนึ่ง สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว หนึ่งจุดสาม การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ โดยสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวตอนที่หนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะไปแก้สมการกันครูจะขอทบทวนสมบัติที่ครูสอนไปในคลิปที่แล้วนะคะ หนึ่ง สมบัติการสมมาตร คือถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a เมื่อ a และ b แทนจำนวนใดๆ สมบัตินี้ครูบอกว่าจะใช้ในเรื่องของการสลับที่ถูกไหม สลับซ้ายขวาถ้าเกิดตัวแปรอยู่ฝั่งขวา เราจะย้ายให้มันมาอยู่ฝั่งซ้าย เราจะสลับที่มันมาอยู่ฝั่งซ้าย เพราะว่าปกติแล้วจะเราจะเอาตัวแปรไว้ฝั่งฝั่งซ้ายนะคะ สอง สมบัติการถ่ายทอดถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c แล้ว a เท่ากับ c เมื่อ a b และ c แทนจำนวนใดๆ ข้อนี้จะนำไปใช้ในการดำเนินการต่างๆที่เราจะเคยใช้มาแล้วแหละ แต่เราจะไม่รู้ตัวกันนะคะ สาม สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการบวก ถ้า a เท่ากับ b และ a แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c เมื่อ a b c แทนจำนวนใดๆ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้า a กับ b เท่ากันนะคะ แล้วเราบวก c ไปทั้งสองข้าง แบบนี้ก็จะเท่ากัน สมบัติที่สี่ สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว c คูณ a เท่ากับ c คูณ b เมื่อ a b และ c แทนจำนวนใดๆนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับการบวกเลย แต่เปลี่ยนเป็นการคูณแทน โดยสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้สมบัติ หนึ่ง สอง และ สาม เป็นหลักนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะใช้อย่างไร ข้อหนึ่ง จงแก้สมการต่อไปนี้นะคะ x ลบเก้าเท่ากับศูนย์ วิธีทำขั้นตอนแรกให้หนูเขียนสมการมาก่อนนะคะ ทีนี้หลักการในแก้การแก้สมการเนี่ยก็คือเราจะทำฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมืออันนี้ให้เหลือแค่ตัวแปรแค่ตัวแปรเดียวก็คือ x นะคะ ส่วนค่าคงที่ให้เรากำจัดทิ้งให้หมด ทีนี้เราจะกำจัดอย่างไรนะ หนูยังจำสมบัติการบวกได้ไหมคะ ครูจะทำการบวกจำนวนจำนวนหนึ่งเข้ามา เพื่อจะหักล้างกับลบเก้าออกไป ตัวอย่างเช่น อ่ะ ครูจะทำการบวกจำนวนอะไรสักจำนวนหนึ่งเพื่อให้มาหักล้างกับลบเก้าเหลือศูนย์ เพราะว่าถ้าเหลือศูนย์หมายความว่ามันก็จะเหลือแค่ตัวแปร x ตัวแปรเดียวถูกไหมอ่ะครูเลยจะบวกเก้าเข้าไปค่ะ บวกเก้าเข้าไปอย่างนี้นะ เห็นไหมลบเก้าบวกกับเก้าจะได้เท่ากับ ศูนย์ อ่าแต่ว่าครูอ่ะบวกฝั่งเดียวไม่ได้ค่ะนักเรียนเพราะว่าตามสมบัติการบวกแล้วเราจะต้องอ่าสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวกสมบัติที่สามอะค่ะเราจะต้องบวกทั้งสองข้าง ดังนั้นฝั่งซ้ายครูบวกด้วยเก้าแล้วฝั่งขวาครูก็ต้องบวกด้วยเก้า เช่นกัน ทีนี้ ฝั่งซ้ายอย่างที่ครูบอกไปว่าลบเก้าบวกกับเก้าได้ ศูนย์ ดังนั้นฝั่งซ้ายจะเหลือแค่ตัวแปร x อย่างเดียว นะคะ ทีนี้ฝั่งขวาเนี่ยเราก็เอามาบวกเลขกันได้เลยเพราะมันเป็นตัวเลขอยู่แล้วสามารถบวกได้ศูนย์บวกเก้าก็ได้เท่ากับ เก้า พอถึงบรรทัดนี้หนูจะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายเหลือแค่ตัวแปร x อย่างเดียวแล้ว ถูกไหมดังนั้นคำตอบของเราก็คือ x เท่ากับเก้านั่นเอง เพราะว่าการแก้สมการคือการหาคำตอบของสมการถูกไหมคะคำตอบของสมการในข้อนี้ก็คือ x เท่ากับ เก้า ทีนี้ที่จริงแล้วจะมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคือการตรวจคำตอบนะคะ การตรวจคำตอบคือเอาคำตอบที่เราได้ไปแทนกับกลับลงไปในสมการ นี้แทนใน x ตัวนี้ ทีนี้ครูก็เลยจะไม่ได้ทำให้นักเรียนดูนะคะแต่ถ้าเกิดหนูแทนเก้าลงในสมการเนาะแทน x เป็นเก้าลงในสมการนะคะ พอคำนวณออกมาแล้วมันจริงไหม เท่ากับศูนย์จริงไหมลูก จริง นะคะเก้าลบเก้าก็เท่ากับศูนย์จริงดังนั้นคำตอบของสมการ x ลบเก้าเท่ากับศูนย์เนี่ยคำตอบก็คือ x เท่ากับเก้านั่นเองค่ะ ข้อสอง x บวกสองเท่ากับห้า อ่ะขั้นตอนแรกหนูเขียนสมการก่อนเลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องกำจัดออกไปก็คือบวกสอง เราต้องการให้ตัวแปรเหลือแค่อ่าฝั่งซ้ายเหลือแค่ตัวแปรอย่างเดียวดังนั้นเราต้องกำจัดบวกสองออกไปนะคะเราจะบวกด้วยอะไรดีคะ บวกด้วย ลบสอง ถูกไหมเหมือนเป็นจำนวนตรงข้ามกันนะคะเพราะว่าจำนวนตรงข้ามถ้าเกิดเราเอามาลบกันเนี่ยมันก็จะได้เป็น ศูนย์ถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้เป็นบวกเราก็ต้อง บวกด้วยจำนวนที่เป็นลบแทนทีนี้ครูจะเขียนเป็นลบสองนะครูจะเขียนแบบนี้นะคะเพราะว่าเมื่อ คลิปที่แล้วใช่ไหมสมบัติการบวกเนี่ยมันก็รวมถึงการลบด้วยนะแต่เราไม่ไม่มีชื่อสมบัติการลบเราจะใช้เป็นสมบัติการบวกแทนนะแต่สามารถเขียนเป็นเครื่องหมายลบแบบนี้ได้นะคะทีนี้บวกด้วยลบสองฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็ต้องบวกด้วยลบสองเช่นกัน อย่าลืมนะเราต้องบวกทั้งสองข้างนะคะ ลบสอง ลบสองตัวนี้บวกกับสองได้เป็น ศูนย์ดังนั้นฝั่งซ้ายจะเหลือแค่ x ตัวเดียว ฝั่งขวาเหลือเท่าไหร่คะ ห้าลบสองเท่ากับ สามนั่นเอง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ x เท่ากับสาม ทีนี้ สำหรับข้อสี่ข้อห้านะคะครูอยากให้นักเรียนลองทำดูหยุดคลิปครูไว้ก่อนนะคะแล้วก็ลงมือทำได้เลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่านักเรียนเนี่ยทำถูกหรือเปล่าค่ะ มาดูเฉลยกันค่ะข้อสาม x ลบเจ็ดเท่ากับลบห้า อ่าครูเขียนสมการก่อนเลย x ลบเจ็ด เท่ากับลบห้าครูบวกด้วยจำนวนอะไร บวกด้วย เจ็ดนั่นเองนะคะ ดังนั้นบวกฝั่งซ้ายเราก็ต้องบวกฝั่งขวาด้วยบวกเจ็ดเข้าไปนะ ฝั่งซ้าย x ลบเจ็ดบวกเจ็ดเหลือแค่ x ตัวเดียว อ่าฝั่งขวาลบห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับ สอง ข้อสามตอบ x เท่ากับ สองนั่นเองค่ะ ข้อสี่ x บวกสามเท่ากับหนึ่ง x บวกสามเท่ากับหนึ่งใช่ไหม พอบรรทัดที่สองต้องบวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย ลบ สาม จะได้ลบกันเหลือศูนย์เนาะ เท่ากับฝั่งขวาเราก็ต้องบวกด้วยลบสามเช่นกัน x บวกสามลบสามนะคะเหลือแค่ x ตัวเดียวเท่ากับหนึ่งลบสามเหลือ ลบ สอง ดังนั้นข้อสี่ตอบ x เท่ากับ ลบสองค่ะ ทีนี้จากที่ครูให้นักเรียนทำไปให้นักเรียนมาลองสังเกตดูซิ อันนี้นะคะก็คือข้อที่แล้วนั่นแหละข้อสามกับข้อสี่ ครูมีการเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะคะจาก อ่ะให้หนูดูบรรทัดที่สองก็ได้บรรทัดที่สองเนาะ ก่อนหน้านี้ของครูจะเป็นเอ่อ เดี๋ยวนะครูเขียนให้ x สมมติข้อนี้ x เป็นลบเจ็ดบวกเจ็ดถูกไหม ก่อนหน้านี้เป็น x บวกเจ็ดลบเจ็ดแต่ทีนี้ครู ไม่ไม่เขียนแล้วครูคำนวณไปเลยว่าเหลือแค่ x ตัวเดียวนะคะดังนั้นให้หนูดูตัวที่เป็นตัวพิมพ์ หนูจะสังเกตเห็นความแตกต่างนะคะ x ลบเจ็ด ลบเจ็ดตัวนี้เมื่ออยู่ฝั่งซ้ายเป็นลบ แต่มองทางขวาสิ ทางขวาเป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน แต่เครื่องหมายเป็นบวก มันมาจากอะไร มันมาจากการที่เราบวกทั้งสองข้างนั่นแหละค่ะ แต่เดี๋ยวครูให้นักเรียนดูตรงนี้ไว้ก่อนว่า เห็นไหมว่าเครื่องหมายของทั้งสองตัวเนี่ยต่างกัน แม้จะเป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน แต่เป็นเครื่องหมายต่างกัน ตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้เป็นบวก เช่นกันค่ะ ข้อสี่ x บวกสามเท่ากับหนึ่ง สามตัวนี้ สามตัวนี้ กับสามตัวนี้ เป็นเลขสามเหมือนกัน แต่เครื่องหมายแตกต่างกัน จากบวกกลายเป็นลบ หนูจะสังเกตเห็นได้แล้วว่า เราเหมือนการจับจำนวน ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง ถูกไหม จากเจ็ด จากเจ็ด ฝั่งนี้เหมือนเราจับย้ายมา มาไว้ฝั่งนี้ แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องหมาย ถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ บวกสาม เหมือนครูจับสามตัวนี้ย้ายข้างมาไว้อีกฝั่งหนึ่ง แต่เปลี่ยนเครื่องหมาย จากตัวอย่างข้อสามข้อสี่นี้นะคะ เราครูเองแหละครูก็เลยสรุปเป็นเทคนิคในการแก้สมการ หลังจากนี้เราจะใช้เทคนิคนี้ในการแก้สมการต่อไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้การแก้สมการเร็วขึ้นนะ มาไปดูเดี๋ยวไปดูข้อสรุปกันว่าตกลงเทคนิคในการแก้สมการเนี่ยคืออะไร เทคนิคในการแก้สมการเกี่ยวกับการบวกนะคะ ก็คือเราสามารถย้ายข้างค่าคงที่ไปอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับได้ เครื่องหมายนะลูก อันนี้ครูเขียนผิดนะ เครื่องหมายเท่ากับได้โดยการเปลี่ยนเครื่องหมายที่อยู่กับตัวเลขนะคะ จากบวกเป็นลบ หรือจากลบเป็นบวก ตัวอย่างก็คืออันนี้ที่เรา ตัวอย่างที่เราทำไปข้อสามข้อสี่ จากลบเจ็ดเนี่ย ครูจะย้ายข้างให้มันไปอยู่ฝั่งฝั่งขวา เพราะว่าฝั่งซ้ายต้องการให้เหลือตัวแปร x ตัวแปรเดียว ลบเจ็ดครูต้องการจะย้ายให้ไปอยู่ฝั่งขวา ย้ายได้ แต่เปลี่ยนเครื่องหมายจากลบเป็นบวก ทันไหม อันนี้เหมือนกันค่ะ x บวกสามเท่ากับหนึ่งครูจะย้ายข้างสามไปอยู่ฝั่งนู้น เอามันไปไกลเลย ฝั่งซ้ายเราจะเหลือแค่ x ตัวเดียว ครูย้ายได้ แต่เครื่องหมายต้องเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ ก็คือสลับกัน ถ้าเกิดฝั่งนี้เป็นลบ ก็ย้ายไปเป็นบวก ถ้าเกิดฝั่งนี้เป็นบวก ก็ย้ายไปเป็นลบ กลับกันนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนจะย้ายจากฝั่งฝั่งขวามาฝั่งซ้าย ย้ายได้เหมือนกันเลยค่ะ แต่เครื่องหมายก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนเหมือน เหมือนที่ครูพูดไปเมื่อกี้เลย จากบวกเป็นลบ จากลบเป็นบวกนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันแล้วหนูเดี๋ยวหนูจะเข้าใจการใช้เทคนิคนี้มากขึ้น ข้อห้า x บวกเจ็ดเท่ากับลบสิบ หลังจากนี้เป็นต้นไปครูจะใช้เทคนิคในการแก้สมการแล้วนะ มา x บวกเจ็ดเท่ากับลบสิบนะคะ ครูต้องการให้ฝั่งนี้เหลือแค่ x อย่างเดียว ดังนั้นครูต้องย้ายบวกเจ็ดไป บวกเจ็ดย้ายข้างไปเป็นอะไรคะ ย้ายข้างมาฝั่งนี้ ฝั่งขวาเหลือแค่ x ตัวเดียวเนาะ ฝั่ง เอ้ย ฝั่ง ฝั่งซ้ายเหลือแค่ x ตัวเดียวนะคะ ลบสิบไม่ทำอะไรดึงลงมา บวกเจ็ดย้ายไปเป็นลบเจ็ด ทีนี้ก็เหลือแค่การคำนวณแล้วนะคะ x เท่ากับลบสิบลบเจ็ดได้เท่ากับลบสิบเจ็ดนั่นเอง ดังนั้นคำตอบก็คือ x เท่ากับลบสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ อันนี้หนูยังไม่เห็นความแตกต่างว่ามันอ่ามันเร็วกว่ายังไงนะ แต่เดี๋ยวพอโจทย์ที่มันมีลำดับการทำที่ซับซ้อน หนูจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่ามันมันจะเร็วขึ้นจริงๆนะอ่ะไปดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ข้อหก สอง x เท่ากับ x ลบห้า อันนี้ก็จะแตกต่างจากข้อที่ผ่านมานะคะ ก็คือหนูจะเห็นว่าตัวแปรมีสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็คือ สอง x อีกฝั่งหนึ่งเป็น x เฉยนะ ก็คือครูบอกไปแล้วว่าเรามักจะเอาตัวแปรไว้ฝั่งซ้าย ดังนั้นถ้าเกิดตัวแปรมีอยู่ฝั่งขวาอย่างเดียว สมมติอยู่ฝั่งขวาอย่างเดียว เราสามารถใช้สมบัติข้อหนึ่งค่ะในการสลับที่ได้ แต่ทีนี้ปรากฏว่ามันมีตัวแปรทั้งสองฝั่งเลย แบบนี้เดี๋ยวเราจะใช้การย้ายข้างนะคะ x ข้างหน้า x ก็คืออะไรลูก ตัวเลขข้างหน้า x ก็คือ นะครูเขียนแป๊บ ตัวเลขข้างหน้า x ก็คือหนึ่งถูกไหมหนึ่ง x จำได้ไหม เครื่องหมายเป็นบวก ทีนี้ครูจะย้ายข้าง x ตัวเนี้ย ไปอีกฝั่งหนึ่งไว้ฝั่งนี้ครูจะไว้ฝั่งนี้ นะคะดังนั้น x เนี่ยก็คือบวก หนึ่ง x ดังนั้นถ้าเกิดครูย้ายข้างไปจากเครื่องหมายบวกต้องเป็นเครื่องหมาย ลบ ดังนั้น สอง x เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ x ย้ายข้างมาเป็น ลบ x ฝั่งขวาเหลือแค่ลบห้าอย่างเดียว ทีนี้เราก็คำนวณค่ะ สอง x ลบ x ได้เท่ากับ x x เท่ากับลบห้านั่นเอง นะคะ อ่ะข้อเจ็ดก็จะยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าจะใช้ข้อ ห้ากับข้อหกเนี่ยผสมกันนะ ขั้นตอนแรกเลยปรากฏว่ามีตัวแปรอยู่สองฝั่งอีกแล้วอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ครูจะทำการย้ายตัวแปรก่อน และตัวแปรฝั่ง ซ้ายก่อนนะคะ สอง x เนี่ยไว้ที่เดิม สอง x ลบสามไว้ที่เดิมนะคะเราจะไม่ไปยุ่งกับมันเราจะย้ายฝั่งนี้ก่อนบวก x ย้ายมาเป็นลบ x บวกสี่ไว้ที่เดิมค่ะเราจะไม่ย้ายมาเพราะมันเป็น ตัวเลขไปเข้าที่นะไว้ที่เดิมนะคะ คำนวณซิ สอง x ลบ x ได้เท่ากับ x ถูกไหมได้เท่ากับ x นะคะลบสามไม่ได้ทำอะไรก็ไว้ที่เดิม ทีนี้อ่ะเดี๋ยวคุยอีกนิดนึงทีนี้เราต้องกำจัดลบสามต่อถูกไหมฝั่งซ้ายเราจะไว้แค่ตัวแปรอย่างเดียวอะไรที่เป็นตัวเลขเราจะย้ายไปอีกฝั่งให้หมด ลบสาม ลบสาม ย้ายข้างมาเป็นฝั่งนี้ ได้เท่าไหร่เอ่ย จากลบย้ายไปเป็น บวกดังนั้นฝั่งฝั่งซ้ายเหลือแค่ x ตัวเดียวเนาะฝั่งขวานะคะสี่บวกสาม สุดท้ายตอบ x ตอบเท่าไหร่คะ x ตอบ เจ็ดนั่นเอง สำหรับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวตอนที่หนึ่งนะคะก็จะมีเพียงเท่านี้ดังนั้นขอให้นักเรียนไปทบทวนมานะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ